สวัสดีครับ วันนี้กับพี่ Abosscraft นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกม Minecraft ไม่ได้มาเล่นอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาประกาศผล Special Activity ที่จะมีคนได้เข้าร่วมนะครับ มีผู้สมัครอยู่ 4 คน แต่มี 3 Channel นะครับ ที่ได้ส่งคลิปมานะครับ ถึงคลิปจะผิดพลาดนิดนึง ถึงจะเขียนคลิปไม่ได้ทำตามกฎที่ผมบอก แต่ก็ถือว่าให้อนุโลมนะครับ แต่อีก channel หนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ส่งมานะครับ ก็คือตัดสิทธิ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาบอกทั้ง3 channel นะครับ ว่ามีใครบ้าง กติกาวิธีการเลือก channel ง่ายๆนะ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปดูทั้ง3 channel นั่นก่อน เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เอาไว้นะครับ แล้วก็พอให้ลิงก์ก็เลือกว่าจะเอา channel ใครนะครับ สามารถส่งไปในคอมเมนต์ของรายการเขาได้ หรือรายการผมก็ได้ แล้วให้เอายอดรวมของ channel นั้นอะว่ามีกี่คนอะเอามาให้ผม แล้วผมจะมาประกาศในวันที่ 31 ตุลาประมาณนั้นนะ อาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ มีเลื่อนเป็นตามความเหมาะสม ที่ผมเลื่อนมานานขนาดนี้นะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมรอ channel ทั้ง4 channel ทำให้เสร็จนะเขาอาจจะยังทำไม่เสร็จกันครับ ตอนนี้ก็ทำได้แค่3 channel ซึ่งมันเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมหลายท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะ ทำแค่นี้แหละ โอเคทำไมถึงต้องไปทำถึง 31 ตุลาทำไมวันแรกบอกว่า 31 กันยา ก็เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสอบ แล้วผมก็จะเลิกทำคลิปในตอนเดือนกันยาเนี่ยแหละวันที่ 16 ผมก็จะทำเพราะมันเป็นวันดี โอเค รู้ไว้แค่นั้นแหละ แล้วก็จะมาดูกันคลิป3 Channel กันนะครับ รายชื่อผู้สมัครทั้งหมด 1. GGTV Gamer
เดินทางเหนื่อยจริงๆเลยเนี่ย ทำไมโลกไมน์คราฟต์นี่มันช่างกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน โอ้เหนื่อยจริงๆเลย นี่ นาย ที่นี่มีอะไรบ้างเหรอ เห็นว่าที่นี่มีสมบัตินะ ใช่แล้วล่ะ ที่นี่มีสมบัตินะ แต่ว่าข้าไม่ให้เจ้าหรอก ทำไมล่ะ ก็เจ้ายังไม่ได้ลงมอดนะสิ ฮ่าฮ่าฮ่า นะเราสามารถทำลายแบบว่า โอ้ ร้อนมาก
2. F Craft Team เอ้ย F Team Craft ก็ถูกแล้วนี่นะ
Or you gon' face the music, put a booth in front of you. It's wonderful. You follow God and He will be in front of you. Yeah, the road to heaven's narrow, only room for one or two. See, I never meant to fight him, I never meant to slight him. I heard of because your hand.
3 Mr. YouTube Gamer TV
บรรยากาศข้างนอกแสนงดงาม ดอกไม้เบ่งบานนกร้องขับขาน และวันเช่นนี้เด็กอย่างเธอ ควรจะตายห่าไปซะ
อีกแค่ก้าวเดียวจะถึงเวลา ฉันยังเหลืออะไรมากมายที่ฉันยังมาคาให้ตายลงไปนี่คือที่พูดไปเท่านั้นเพียงแต่ฉันไม่มีใครจะหยุดได้
แต่แล้วตัวเธอยังคงเดินเข้ามา เพราะงั้นฉันจึงต้องเป็นคนที่คอยสะสางปัญหา เอาเดินมาเข้ามาเลยเชิญเลย เข้ามาเลยสิไอ้ขาดก่อน
ฉันเข้ามาก็เข้ามาฆ่าฉันอีกสัก10 ทีในก็คงไม่คิดว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แต่นั้นมันบอกฉันว่ามันสุดจะเกินทนในขอให้ในเต็มใจก็ตายไป
ที่ในทางที่สุดต้องอยู่ตรงนี้ด้วยกันสู้ไปในห้องใหญ่เธอกับฉันชั่วนิรันดร์และฉันรู้เธอคงเริ่มใหม่ในทุกคราที่ข้าไปแต่ยังไงเราก็ต้องกลับมาและพบกัน
I am it oh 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 love love.
แล้วนั่นก็คือรายชื่อทั้งหมด ส่วน Us Gamer TV เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ได้ทำการเปลี่ยนชื่อคลิปไปแล้ว แล้วเขาก็จะทำคลิปใหม่ แล้วผมได้ทำการเตือนไปที่เรียบร้อยหลายรอบแล้ว ครั้งนี้มันหมดเวลาแล้วครับ ขออภัยกันด้วย เอานะครับ ใครอยากจะช่วยร่วมทำกิจกรรมนี้นะครับ ให้เขียนนะครับจะเลือก channel ใครนะครับ คนที่เป็นคนสร้างคลิปนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เลือก channel ตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ให้เลือกแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ให้เลือกคนเดียวด้วย ถ้าเกิดเลือกหลายครั้งเราก็จะตัดสิทธิ์คนนั้นไปเลยนะครับ เอานะครับ ก็อย่าลืมสนุกกับกิจกรรมนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ